ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้ SMP Student Model เคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความเป็นมาและสภาพปัญหา ปัจจุบันภัยจากยาเสพติดได้ขยายตัวลุกลามเข้ามาในรั้วโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น ศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของกลุ่มนักเรียน พบปัญหาที่สถานศึกษามีปัญหาของพฤติกรรมที่จัดอยู่ในระดับต้นๆเป็นจำนวนมากได้แก่ ปัญหาการดื่มสุรา การสูบบุหรี่ ปัญหาชู้สาว ปัญหาสื่อลามกอนาจาร ปัญหาหนีเรียน และท้องก่อนวัยอันควร ทั้งนี้เพราะปัญหายาเสพติดมีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศ ได้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการเมืองความมั่นคงของรัฐบาลจึงได้กำหนดปัญหายาเสพติดนี้เป็นวาระแห่งชาติ แนวทางในการแก้ไขและพัฒนาโดยใช้ SMP Student Model วัตถุประสงค์และเป้าหมายในการดำเนินงาน 1. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัยให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน 2. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกันและห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข 3. เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและส่งเสริมกระบวนการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ให้เข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน 4. เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมและสุขภาพที่ดีให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ เป้าหมายการดำเนินการเชิงคุณภาพ 1. ครูนักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนศรีมหาโพธิ์และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มีความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาและป้องกันในการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษา 2. ครูนักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนศรีมหาโพธิ์และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือช่วยเหลือให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหาอย่างถูกต้องและเหมาะสม 3. ผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนศรีมหาโพธิ์และเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติในรูปธรรมที่ชัดเจน กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้วงจร PDCA ควบคู่กับ SMP Student Model การออกแบบผลงานนวัตกรรม SMP Student Model P ประกอบด้วย Participation การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาร่วมในการจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาการศึกษาการปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียน D การปฏิบัติ ประกอบด้วย S Sufficiency การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่การบริหารจัดการโรงเรียน รวมทั้งการวางแผนในการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน T เทคโนโลยี โรงเรียนนำการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ประกอบการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีให้กับนักเรียนรู้จักการใช้อินเทอร์เน็ตสำหรับสืบค้นข้อมูลความรู้ต่างๆ เพื่อสร้างองค์ความรู้ เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้พัฒนาทั้งบุคลากรและนักเรียน U Unity โรงเรียนมีการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สู่ความเป็นตัวตนความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยยึดหลักว่าสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืน D Directing การส่งเสริมการอำนวยความช่วยเหลือสนับสนุนให้คำปรึกษาแนะนำตลอดจนกระทั่งการมอบหมายภารกิจต่างๆ เพื่อให้ดำเนินการขององค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ E Environment โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน C Check ตรวจสอบ ประกอบด้วย N Network โรงเรียนศรีมหาโพธิ์มีการสร้างเครือข่าย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ความรู้ ความคิด ข้อมูลข่าวสาร ประสบการณ์ และร่วมกันตรวจสอบแหล่งเรียนรู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง A Action การปรับปรุงการดำเนินการให้เหมาะสมประกอบด้วย T Team การทำงานเป็นทีม ช่วยให้การปฏิบัติงานในสถานศึกษา ให้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้ ผลการปฏิบัติงาน SMP Student Model พบว่า นักเรียนคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนศรีมหาโพธิ์เกิดความพึงพอใจการดำเนินงานคิดเฉลี่ยร้อยละ 98% นอกจากนี้โรงเรียนศรีมหาโพธิ์ยังได้ดำเนินการตามกลยุทธ์และตัวชี้วัดให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 5 ด้านได้แก่ ด้านการป้องกัน 4 ตัวชี้วัด ด้านการค้นหา 3 ตัวชี้วัด ด้านการรักษา 2 ตัวชี้วัด ด้านการเฝ้าระวัง 2 ตัวชี้วัด ด้านการบริหารจัดการ 5 ตัวชี้วัด รวมทั้งสิ้น 16 ตัวชี้วัด ในการดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในการประเมินตนเองอยู่ในระดับ 99%